ขั้นแรกให้เรา เข้า Flash Mode ของอุปกรณ์ก่อนนะครับ โดยการต่อสาย USB เข้าอุปกรณ์ ไปที่ Raspberry Pi พร้อมกับกดปุ่มค้างไว้ หลังจากจ่ายไฟก็ปล่อยปุ่ม Reset นะครับ ไฟจะกระพริบ หลังจากนั้นก็ไปที่ ESPHome แล้วกดบวก New Device เลือก Continue นะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออุปกรณ์ของเรา อย่างตัวอย่างของผมเนี่ย ผมจะตั้งว่า Meter 8266 แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็เลือก ESP 8266 แล้วก็กด install ได้เลย หลังจากนั้นเลือก plug into the computer running ESPHome dashboard เพราะว่าเราต่อเข้ากับ Raspberry Pi นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เลือกว่าเราต่อ USB เข้ากับพอร์ตไหน อุปกรณ์เข้ากับพอร์ตไหนของ Raspberry Pi นะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมจะ เป็น USB 1 ก็คือตัวด้านบนที่เขียน Serial Controller D นะครับ ผมก็จะกดไป พอกดเสร็จ ตัวโปรแกรมมันก็จะ compile ตัวไฟล์ของ YAML ของเรานะครับ เราก็รอไป ตรงนี้จะใช้เวลาประมาณแล้วแต่เครื่อง ว่าเร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับ อย่างผมมันก็ประมาณ 2 นาที พอหลังจากมัน compile เสร็จ มันก็จะเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์เรา แล้วมันก็จะลง แฟลชอุปกรณ์ลงไปที่ตัวอุปกรณ์เรานะครับ พอมันแฟลชเสร็จ มันจะต้องขึ้นคำว่า success นะครับ ตามรูปด้านบนนะครับ อย่างตอนนี้มันก็กำลังแฟลชเข้าไปอยู่ พอครบ100มันก็จะบอกว่ามัน leaving ทีนี้เราก็ เอาตัวอุปกรณ์ถอด USB ออกแล้วมาต่อไฟ 220 โวลต์นะครับ อันนี้ต้องเอา USB ที่เราต่อในขั้นตอนแรกออกด้วยนะครับ แล้วเราก็ย้อนกลับมาที่ Home Assistant ตัวอุปกรณ์จะเปลี่ยนจากออฟไลน์ เป็นออนไลน์นะครับ เราดูด้านบนนี้นะครับ มันจะเป็นออฟไลน์อยู่ พอเราจ่ายไฟ 220 แล้วรอให้มันเชื่อมต่อกับ อินเทอร์เน็ตบ้านของเรา อุปกรณ์จะเปลี่ยนเป็นออนไลน์ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ทำการ Copy โค้ดนะครับ ของตัวอุปกรณ์มาใส่ในไฟล์นี้นะครับ ซึ่งโค้ดก็ Copy จาก Manual ของผมนะครับ Copy แล้วก็ ไปต่อท้ายที่ด้านล่างของไฟล์ได้เลย เราก็ Ctrl C Ctrl V ออกมานะครับ พอเอามาวางเสร็จก็กด install ได้เลย ที่ขวามุมบนนะครับ แต่ทีนี้เราจะเลือกเป็น wirelessly นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตอนนี้มันออนไลน์ละ แล้วเราก็รอให้ตัวโปรแกรม ESP compile ไฟล์ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวไฟล์ใหม่เนี่ยลงไปที่ตัวอุปกรณ์ ESP8266 หรือตัวมิเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็รอเหมือนตอนแรกนะครับ ให้ตัวโปรแกรม ESP compile ตัวไฟล์ใหม่เราก่อนนะครับ พอมัน compile เสร็จมันก็จะติดตั้งเข้าไปในตัวอุปกรณ์ พอติดตั้งเสร็จก็ให้กดปุ่ม stop ที่มุมขวาล่างนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยละ อันนี้เราก็กดปุ่ม stop นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ setting เมนู setting ของตัว Home Assistant นะครับ แล้วก็ไปที่ Devices and Services นะครับ มันจะมี ESP 8266 ของเรา ที่เราตั้งไว้ว่า มิเตอร์ 8266 นะครับ ก็กด configure เพื่อตั้งค่าได้เลย แล้วก็กด submit แล้วก็กด finish นะครับ แล้วย้อนลงมาด้านล่างนิดนึง มันจะมี ESP 8266 ESPHome นะครับ เราก็กด submit configure submit ให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อุปกรณ์เราก็จะเด้งขึ้นมาละ มันก็จะมี power voltage อะไรให้นะครับ อย่างนี้เป็น voltage ก็อ่านค่าได้นะครับผม